ทำไมพี่เธออาบน้ำนานจังแปลงร่างเป็นอะไรลื่นๆอยู่สไลเดอร์เหรอ ไม่ใช่ปลาไหล
ถ้าครีมอาบน้ำที่ใช้อยู่ล้างออกยากขนาดนี้ เปลี่ยนมาใช้ Parrot Gold ใหม่ ที่มีวิตามิน E และ Moisturizer ในสัดส่วนที่สมดุลกับผิวคนไทย
ผิวนุ่มจัง
ครีมอาบน้ำ Parrot Gold ใหม่ ผิวนุ่มชุ่มชื่น ไร้ความลื่นส่วนเกิน
ไหนบอกว่าให้ให้เบลลงข้างล่างแบบเดียวไง ไหนบอกว่าคุณแม่จะลงมาไง ไอติมเบจะหมดแล้วนะมามา เอาสองแท่งครับมามา โทรโทรไปหาคุณพ่อแล้วแต่คุณพ่อบอกว่า รถติดลูกเดี๋ยวคุณพ่อก็จะรีบมาเหมือนกันลูก
เนี่ยขาขึ้น และเนี่ยขาลง ส่วนคีโต้คู่นี้ขาลุย รองเท้ากีโต้เท่ที่เท้า
ใหม่วอลโซเลโรช็อตกลมกลมเขียวเขียวๆเขย่าแล้วเคี้ยว เย็นเปรี้ยวโดนใจ วอลโซเลโรสุดยอดความเย็นสดชื่นถึงใจ
ให้ผิวดื่มด่ำกับความชุ่มชื่น พร้อมปกป้องอย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วย Nivea Sun Moisturizing Lotion ผิวคุณก็รู้สึกได้
สกปรกมากขนาดเนี้ย
ต้องริกซอพิงค์ขจัดคราบฝังแน่น
ถ้าเป็นคราบสกปรกทั่วไป
แค่ริกซอไลท์ก็เอาอยู่ ริกซอมั่นใจในพลัง
อี โกราไวทัลนวัตกรรมล่าสุดจาก Schwarzkopf ใหม่ อี โกราไวทัลครีมเปลี่ยนสีผมระดับมืออาชีพที่มอบคุณค่าเพิ่มด้วยอัลมอนด์โปรตีน บำรุงพร้อมเพิ่มประกายสีเข้ม และ apricot oil ช่วยปกป้องสีสวยนาน พร้อมปิดผมขาวแนบสนิท
ผมสวยสดใสสุดอณูสี อีโกราไวทัลจาก Schwarzkopf
ลิปตันไอซ์ทีสดชื่นทั้งกายสดชื่นทั้งใจ ก็ใจมันจี๊ดลิปตันไอซ์ทีสดชื่นอย่างแรง
ปฏิกิริยาของความสดชื่น Shower to Shower
ไม่ลองไม่รู้ ใหม่ไก่ป๊อปจัง อร่อยเข้มสะใจสไตล์ญี่ปุ่นถ้าแน่จริงป๊อปจังที่ เค เอฟ ซี
มีเพียงผู้ตามเท่านั้นที่จะเห็นหลังของผู้นำ Cymru, making others followers.
เดียว เดียว เด้ง เด้ง จอ บอย หนู
สำหรับ ห้า คนสนิทที่สุดที่คุณเลือก Just Talk จาก Orange ให้คุณใกล้ชิดกันมากขึ้น ด้วยอัตราค่าโทรเพียงนาทีละ หนึ่ง บาท ก่อน สามสิบ เมษายนนี้ Orange ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือมาตรฐานโลก
Clap your hands, stomp your feet.
เหยียบโลกให้มันเหนือชั้นขาดแอดด้าได้ไง
เมื่อก่อนเนี้ยเคยใช้กระดาษซับหน้ามันค่ะ พกเป็นกล่องซับทั้งวัน เดี๋ยวเนี้ยไม่ต้อง ชีเน่ Oil Free ตบทีเดียวอยู่
ควบคุมความมันนานขึ้น สอง เท่า แป้งเค้กชีเน่ Oil Free
ขาวเกินหน้าเกินตา Re-White Whitening Roll On
ดัชมิลมาแล้วค่ะ
รู้ไหมจ๊ะนมเปรี้ยวแล้วมีดียังไง
ก็มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสพร้อมด้วยรสชาติอร่อยของน้ำผลไม้ แล้วก็อร่อยได้ทุกวันเลยด้วย
ง่ายแค่เนี้ยก็ไม่รู้
นมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยดี มีประโยชน์
ที่ เอส แบค คุณจะได้พบกับระบบการศึกษายุคใหม่ ทั้งหลักสูตรภาคภาษาไทยและ English Program ด้วยความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำจากประเทศออสเตรเลีย เอส แบค สะพานใหม่ดอนเมือง รับสมัครแล้ววันนี้
พกพาไปสะดวกทุกที่ ครบที่แม่ต้องการ Baby Gift Bag จากคัดสรรเบบี้
ธรรมชาติจากชาออสซี่ ผสมผสานกับไพร็อกโทนโอลามีน เพื่อการขจัดรังแคอย่างมั่นใจ ผมสวยอ่อนโยน ปราศจากรังแค ที ทรี Anti Dandruff สัมผัสนุ่มนวลจากธรรมชาติ
ส้มตำแบบนี้ ใช่เลยเช็คเลย กินง่ายจังเลยตำก็ไม่ต้องตำน้ำปรุงที่เด็ด ถูกใจแน่เอ้ยแม็กส้มตำเช็คก็ใช่เลย ที่แมคโดนัลล์ค่ะ
เปิดดวงตาค้นพบขนตาของคุณ ใหม่ Lash Discovery จาก Maybelline แปรงปัดเรียวเล็กปัดได้ง่ายเหลือเชื่อ ค้นพบขนตาใหม่ ยาวขึ้นเรียงเส้นสวย แปรงปัดเรียวเล็กเพื่อดวงตาสวยมากถึงที่สุด ใหม่ Lash Discovery เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
ฟันสะอาดทุกซอกซอน เบอร์แมน แปรงดีเพื่อฟันดี
ปีเตอร์ ไม่แรงไปหน่อยเหรอ เอาไม่อยู่หรอกคนละลีกกัน
ด้วย Nourishing Moisturizer ใน Pond's Facial Foam ใหม่ ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ปีเตอร์
อย่าประมาทอำนาจผิวนุ่ม Pond's ผิวสวยคืออำนาจของผู้หญิง
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป Drypers ซึมซับดีเยี่ยม Drypers
ตามเขามากไปก็เหนื่อยอย่างนี้แหละ ดื่มนมเปรี้ยวบีทาเก้นวีฟรุตตี้ใหม่ และเป็นตัวของตัวเองดีกว่า นมเปรี้ยวบีทาเก้นวีฟรุตตี้ใหม่รสผักและผลไม้ อร่อยไม่ตามใคร
เมื่อก่อนไม่เคยทำสีผมเหมือนกันค่ะ กลัวสีจะไม่สวย และผมจะเสีย จนได้ค้นพบ Excellence Cream จาก L'Oreal ปกป้องเส้นผมขณะทำสี ชอบมากค่ะ ได้ทั้งสีผมสวยและสุขภาพดี ผมขาวแล้วคะ ลืมได้เลย Excellence ใหม่ ครีมเปลี่ยนสีผมจาก L'Oreal คุณค่าที่คุณคู่ควร
ผู้ชายน่ะเหรอ ชอบผู้หญิงตรงไหน ดูดีมั้ง อย่างกุ๊กขวดเนี้ย ปรุงทีไรเทใจให้ทุกที กุ๊กน้ำมันถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครปฏิเสธ
ผู้หญิงกับคำชมที่ได้รับ
หน้าใสจังครับ ผิวคุณน่ะเรียบเนียนจริง ๆ เลยครับ ผมชอบผิวสวยไร้สิวแบบเนี้ยครับ
สบู่และโฟมล้างหน้าด็อกเตอร์มนตรี ป้องกันสิว
ก็สิวเป็นเรื่องธรรมชาตินี่คะ
แจ๋ว วันนี้ขัดห้องน้ำให้สะอาดนะ
เป็ดโปรขวดม่วง ขจัดคราบฝังแน่นทุกซอกมุม ไม่เปลืองแรงขัด ไม่ทำลายพื้นผิวกลิ่นไม่ฉุน
ขัดเสร็จหรือยังแจ๋ว
ขัดอยู่ค่ะ
เป็ดโปรเบาแรงขัด ขจัดคราบฝังแน่น
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม เมื่อมีสไลด์ล้างไปในพริบตาคราบมันดำขาว เกล่งเกลาทันตา เรื่องใหญ่นักหนาเล็กเพราะมีสันไล
Eversense โคโลนอานุภาพของความหอม
อยากจะทุ่มเทจนหมดใจ จะทุ่มเทจนหมดทั้งใจเพื่อให้เธอ
มีพลังเฉพาะตัวแบบนี้ทุ่มไปเลยให้หมดใจ นมเปรี้ยวดัชมิล ยู เอช ที พลังสำหรับวัยที่มีพลัง
เกิดอย่างนี้เหลือเชื่อ แต่ฉลองวันเกิด หก ปีคาฟูนี่สิ เหลือเชื่อยิ่งกว่า สามสิบ มีนาคม รถจักรยานแม่บ้าน ยี่สิบสี่ นิ้ว ลดเหลือเชื่อเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครๆก็อยากเหลือเชื่อ พรุ่งนี้จะเหลือเชื่อยิ่งกว่าที่คาฟู
Swing, swing, swing with me under
มีดีไม่ต้องกลัวแดด ด้วย Double ยู วี Filter ปกป้องผิวจากแสงแดดให้ขาวเนียนสวย Citra White Beauty Lotion
เฮเลนไม่กล้าล้อเล่นเรื่องของความสะอาดเลยค่ะ ถึงเลือกใช้ของทุกอย่างตามโรงพยาบาลค่ะ
น้ำยาล้างขวดนมเบบี้มายส่วนผสมจากข้าวโพดและมะพร้าว บริสุทธิ์จากธรรมชาติ เบบี้มายจากธรรมชาติเพื่อทารก
เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี
เพื่อนพร้อมจะเติมสิ่งดีๆให้กันและกัน เหมือนครีมโฟมล้างหน้า Johnson Pure Essential Milky Soft ที่มอบคุณค่าดีๆจากน้ำนม เพื่อผิวหน้าสาวนุ่มเนียน
เธอเป็นแรงใจกับฉัน ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ
Johnson Pure Essential เพื่อนที่เข้าใจวัยแรกสาว
มือถือก็มี ทำไมไม่โทร
ก็คิดถึงเรื่องราวของความผูกพันบนเครือข่ายที่เต็มประสิทธิภาพทั่วไทย จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปด
แบบนี้ไม่ใช่ใช่ใช่
เยอะไปต้องเอาออก
ใหญ่ไปก็หดซะ
ใช่เลย Systema Compact หัวแปรงกระทัดรัดเหมาะไว้เราอีกขนาดจาก Systema ไง
ความสวยต้องไม่ใช่แค่ สาม วัน เจ็ด วัน โฟมล้างหน้าสูตรไม่มีฟอง Sky Care ซี แอนด์ อี จึงมีทั้งวิตามินซีและวิตามิน E หน้าสะอาดเนียนใส สวยอย่างที่อ้อมมั่นใจ โฟมล้างหน้าสูตรไม่มีฟอง Sky Care ซี แอนด์ อี
ใช่เลย ยาอม Fisherman's Friend รสเข้มไม่เหมือนใคร
จะกี่ร้อยมุมมอง ก็สะท้อนความนุ่มทุกสัมผัส เพราะลาวินัส เอ เอช เอ นุ่มขนาดไหนต้องลอง ลาวินัส
สบู่มีฤทธิ์เป็นด่าง ไม่เหมาะกับจุดซ่อนเร้นที่เป็นกรดอ่อน ด้วยกรดแลคติก และสารสกัดจากน้ำนม ในแลคตาซิดอินทิเมตช่วยคืนสมดุลธรรมชาติ แลคตาซิดอินทิเมตให้ความสะอาดสดชื่นที่แตกต่าง
แลคตาซิดอินทิเมตเธอใช้ด้วยเหรอ
ใช้สิ อย่าบอกนะว่าเธอยังใช้สบู่กับส่วนนั้นอยู่
อ่อนโยนกว่าสบู่ทั่วไป แลคตาซิดอินทิเมตทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น ป้องกันการเกิดกลิ่นอับชื้น เพื่อความสดชื่นในทุกๆวัน
น่าสนดีนะ ใช้ให้ดูหน่อยสิ
แลคตาซิดอินทิเมตเพื่อนสนิทคนพิเศษของผู้หญิง
โอเคพร้อม เชิญ
อีโก้หวานเบาๆได้ทุกวัน
Que tu te trouves sur ma route, que nos chemins se croisent, que l'on aime.
ใช้ชีวิตได้อย่างที่ต้องการ ใหม่ บัตรใส บัตรเครดิตซิตี้แบงค์เคลียร์
คุณทราบหรือไม่ว่ากระดูกสามารถเก็บสะสมแคลเซียมได้ตั้งแต่วัยเด็ก โดยการทำงานร่วมกันของแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินดีและเค ดังนั้นกระดูกจึงเปรียบเสมือนแคลเซียมแบงก์ สะสมแคลเซียม สะสมความแข็งแรงของกระดูก
ดูแลตัวเธอให้ดี
ผิวก็นุ่ม
ทุกทุกวัน
ปากก็ชุ่มชื่น วันนี้วัสลีนให้คุณรู้สึกดีได้ทั้งผิวทั้งปาก ฟรีวัสลีนลิปมอยส์เจอไรเซอร์เมื่อซื้อวัสลีนโลชั่นวันนี้
เก่งมากเลยครับ เก่ง
ได้เวลาดื่มนมแล้วจ้าคนเก่ง
ใหม่ Alecta เอ็น เอฟ Calci Bank ด้วยคุณค่าของแคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินดี
อยากเห็นลูกแข็งแรงทั้งวันนี้และวันหน้า
Alecta เอ็น เอฟ Calci Bank ใหม่
งานด่วนสิงคโปร์ อาทิตย์หน้ากลับ งั้นแช่ไว้ก่อนฉนวนหนาสยาม
เก็บทั้งความสดและความสุข ตู้เย็นฉนวนหนา ตู้เย็นเนชั่นแนล
It's new life National.
และแล้วเคล็ดลับแห่งความงาม เพื่อผิวที่ขาวอ่อนเยาว์ใน เจ็ด วินาที ก็พร้อมเผยโฉมหน้า ว่าครีมมหัศจรรย์นั้นไม่มีในโลก
แล้วคุณยังจะเชื่ออีกเหรอ นี่สิ Smooth E Cream ที่มีเนื้อครีม เอ็ม อี เอส ที่ละเอียด จึงซึมซาบไม่เหนอะหนะให้วิตามินซึมสู่ผิวอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องห่วงเรื่องริ้วรอย เพื่อผิวขาวเนียนใส Smooth E Cream ของจริงไม่ต้องชวนเชื่อ
สิบวันละคะ เคยคิดว่าไม่มีทางเลยค่ะ เดิมผมมุกเนี่ย ไม่แข็งแรงค่ะ พอหวีก็แบบร่วงมาเป็นกำเลยนะคะ แล้วยังดูแบนๆ ทื่อๆ อีกด้วยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ พอดีมีเพื่อนแนะนำแพนทีนสูตรผมหนานุ่มค่ะ ใช้เพียง สิบ วันผมร่วงน้อยลงมากค่ะ แล้วก็ดูมีสปริงขึ้น เพื่อนแซวว่าเดี๋ยวนี้แหมเห็นผมเดินมาก่อนตัวเลยนะ
เริ่มต้นวันของคุณ ใหม่ Gillette Vector ด้วยเทคโนโลยีใบมีดแฝดที่ก้าวล้ำโกนได้แนบสนิทยิ่งกว่า พร้อมแถบสารหล่อลื่นใหม่ช่วยปกป้องผิวหน้า เริ่มต้นวันของคุณตามแบบของคุณ ใหม่ Gillette Vector Gillette ผู้สนับสนุนฟุตบอลโลกฟีฟ่า สองพันสอง อย่างเป็นทางการ
บิดอีก บิดเข้าไป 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 บิดเข้าไป บิดไปอีก บิดไปอีก
ไม่ให้เหลือสักหยด มาสเตอร์เบรนมาดเข้มรสนุ่ม
เมื่อกล้ามเนื้อต้องรับบทหนัก บรรเทาด้วยเคาน์เตอร์เพนคูลที่มีตัวยาเมนทอลให้คุณรู้สึกเย็นไม่เหมือนใคร คลายปวดเมื่อยด้วยเคาน์เตอร์เพนคูลสูตรเย็น
ดีดีที่รสนุ่ม โอสกอชนุ่มจริงๆ
สมเหตุสมผลสมราคา คราว เก้าสิบเก้า เพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท